สวัสดีค่ะ YouTube นะคะ <laughs> อันนี้คือว่าแบบเมียฝรั่งอยากเว้าอีกแล้วนะคะ อยากเว้านะคะ อยากเว้าอีกแล้วเรื่องหมู่นะคะ เรื่องหมู่อีกแล้วนะคะ โอ้ยนะคะ กระโดนฝรั่งหลอกอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็บ่ได้ว่าบ่จักว่าคลิปที่แล้วนะคะ พี่พลอยเว้าอีหยังไปเนาะนะคะ อันนั้นเขาบ่ให้ผ่านเลยนะคะ ติดเหลืองเฉยเลยนะคะบ่ให้ผ่านเลย เอ๊ะพี่พลอยก็บ่เข้าใจคือกันนะคะ พี่พลอยก็เว้าเรื่องจริงนะคะอ่านะคะ ชีวิตของเมียฝรั่งนะคะ ก็ว่าดีแล้วอีหยังแล้วก็โดนหลอกคือเก่านั่นแหละนะคะก็จะสิเฮ็ดจังใดนะคะเฮ็ดใดเนี่ยมันมันเหลือมรวมตัวแล้วเนาะนะคะรวมตัวแล้วก็ต้องไปอย่างที่นะคะพอไปแล้วนะคะ ก็ไปโดนเหมือนเก่านะคะ โดนหลอกนะคะ โดนหลอกนะคะ โดนหลอกไส้นะคะ โดนหลอกไส้นะคะ อยู่ที่เมืองนอกนั่นแหละนะคะ แต่บ่บอกดอกเนาะนะคะ ว่าประเทศอีหยังคนที่เขาสมหวังนะคะเขาก็ดีใจน้ำนะคะหมู่พี่พ้อยหลายคนก็สมหวังค่ะนะคะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวหนาทัวร์เนี่ยก็กลับมากันแล้วเพิ่นก็สมหวัง <coughs> แต่ว่าเพิ่นก็ลำบากค่ะนะคะ เพิ่นบอกไปแล้วบ่บ่ได้มีความสบายเลยพี่เอ้ยนะคะ ไปอยู่พุ่นเนาะนะคะ ไปอยู่พุ่นนะคะ ที่ว่าก็เฮ็ดงานนี่แหละแต่เฮ็ดงานก็บ่ได้เฮ็ดงานดีว่าซั่นเดะไปอยู่พุ่นมาตั้งแต่หลายปีแล้ว เพิ่นก็เฮ็ดงานนะคะ เป็นแม่บ้านว่าซั่นเดะนะคะทำความสะอาดว่าซั่นเดะนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดหลายที่เนาะสองสามที่พุ่นละนะคะ เพิ่นก็รับงานสองสามที่เพิ่นก็ได้เงินหลายเนาะนะคะเฮ็ดงานเป็นชั่วโมงประมาณนี้เนาะนะคะ อาทิตย์หนึ่งนะคะ ประมาณสองสามมื้อบ่ได้เฮ็ดทุกมื้อดอกว่าซั่นเดะนะคะ อ่าเพิ่นก็ชีวิตเพิ่นก็สบายค่ะนะคะ ตอนแรกๆนะคะ ที่ว่าเออแต่งงานก่อนที่ไปอยู่เนาะนะคะก็ว่าเออคือว่ามาสบายดีแท้มาอยากอยากสบายเนาะนะคะ ก็ต้องไปนะคะ คนเราเนาะเนาะถ้าอายุยังบ่หลายเนาะนะคะเฮาก็ลำบากทุกคนเฮาเราก็ต้องทำงานทุกคนเนาะนะคะ เอฟ ซี นะคะหมู่พี่พ้อยลำบากค่ะนะคะ เห็นบอกว่าลูกเต้าก็บ่มีค่ะนะคะ ลูกเต้าก็บ่มีนะคะ บ้านก็ต้องเซานะคะบ่ได้มีบ้านเด้อค่ะนะคะ เขามีบ้านเขามีบ้านพ่อบ้านแม่เขา แต่ว่าเขาก็บ่อยู่ค่ะนะคะ เขาก็แยกมาอยู่นำกันเนาะนะคะมาแยกอยู่นำกัน แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าอ่าสามีเพิ่นก็เฮ็ดงานนะคะก็เฮ็ดงานนำนั่นล่ะ แต่ว่าเฮ็ดงานนำนะคะต่างคนต่างเฮ็ดงานแต่ว่าก็เช่าบ้านอยู่นะคะ วางกันเนาะนะคะเช่าบ้านอยู่นะคะ อ่าบ่ใช่ว่ามันสิสวยหรูนะคะพอกลับมาเมืองไทยเทื่อนึงนะคะโอ้ยเนื้อโตนะคะ มีแต่รอยแผลรอยหยังแผลหยังบ่แผลแบบว่าอ่าเฮ็ดงานน่ะนะคะรอยขูดรอยเคียนรอยหยังประมาณนี้นะคะเฮ็ดงานมันก็ต้องลำบากเนาะนะคะตู่ๆเด้อนะคะก็บอกกับเพิ่นนะคะก็บอกกับเพิ่นนะคนคนเราอ่ะที่อยู่ไทยอยู่ลาวนะคะลำบากคือกันนั่นแหละมันก็ลำบากแบบไหนลำบากก็เพื่อเงินนะคะอ่านะคะหมู่พี่พลอยเมื่อวานนี้นะคะเออก็กลับแล้วล่ะนะคะกลับเมื่อคืนนี้นะคะกลับแล้วนะคะก็มา holiday นะคะ มาเดือนหนึงนะคะอยู่พุ่นมาโดนแล้วนะคะต่างประเทศมาโดนแล้วนะคะ อ่ามีแฟนก็เลิกกันค่ะนะคะ ลูกเต้าก็บ่มีนะคะ เลิกกันแต่โดนแล้วนะคะ แล้วเพิ่นก็บ่เอาใหม่ค่ะนะคะ เพิ่นก็เฮ็ดงานนะคะเมื่อวานนี้กลับมาเมืองไทยโอ้ยนะคะ กลับมาเมืองไทยเดือนหนึ่งนี่กะว่าหอบเงินมาอย่างเดียวนะคะ หอบเงินมาที่ว่าแบบเออแบบ บางคนนี่ก็หอบบางคนเขาก็หอบเงินมาเมืองไทยนี่ซื้อที่ซื้ออีหยังซื้อปลูกบ้านซื้อที่อีหยังเนาะนะคะ แต่คนนี้นะคะว่าหอบเงินกลับมานะคะ มาเสริมสวยนะคะเออแต่ว่าเพิ่นก็งามค่ะนะคะเพิ่นก็มาเสริมสวยเนาะนะคะมาเสริมสวยที่เมืองไทยมันถึกเนาะนะคะหมู่พี่พลอยคนนี้นะคะก็บ่แม่นหมู่ดอกนะฮู้จักกันนะคะฮู้จักกัน เวลามาทุกปีก็สิเจอกันแบบนี้นะคะก็บ่แม่นถามว่าหมู่บ่ก็บ่แม่นก็คือลูกค้าเนาะนะคะ อ่าเพิ่นมาครั้งนี้เพิ่นก็มาอ่ามาฉีดนะคะ มาฉีดหน้าฉีดอีหยังนะคะ เพิ่นก็งามค่ะนะคะ อายุเพิ่นก็หลายแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าเอาอีกแล้วว่าดาบ่เอาอีกแล้วสามีว่าซั่นเด้นะคะอยู่ผู้เดียวนี่แหละนะคะ อยู่พุ่นก็เฮ็ดงานคือกันนะคะก็เป็นแม่บ้านเฮ็ดงานมื้อละสองหม้องสามหม้องว่าซั่นเด้นะคะ อ่านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเฮาไปอยู่บ้านเขานะคะเฮาสิไปเฮ็ดงานดีๆ แบบของคนอื่นเขามันก็บ่ได้เนาะนะคะ เพราะว่าคือว่าคนต่างชาติประมาณนี้เนาะคะคือมันก็คือยังก็แบบว่า คนอื่นคือกันเวลามาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยนะคะ คุณคุณก็คุยหรือให้นะคะอ่าเฮ็ดงานดีจังซั่นจังซั่นจังซี่มันบ่แม่นเลยค่ะนะคะอ่าที่เฮ็ดงานอีหยังก็ตามแต่ก็เฮ็ดคือกันนะคะ แต่ว่าคุณคุยเกินไปนะคะ ว่าคุณเฮ็ดงานดีจังซั่นเฮ็ดงานดีจังซี่ที่ไหนได้นะคะ คุณก็หลุดปากมาแล้วนะคะ ว่าคุณเคยเฮ็ดงานอีหยังตอนนี้คุณเฮ็ดงานอีหยังอยู่ คุณจะเฮ็ดงานอีหยังอยู่ก็ตามแต่นะคะ เขาบ่จะไปยุ่งกับคุณดอกนะคะเฮ็ดงานอีหยังก็ได้เขาบ่ยุ่งดอกนะคะอ่าก็เป็นงานสุจริตนะคะ แต่ว่าคุณก็อย่าเหยียบย่ำหลายนะคะ อย่าเหยียบย่ำหลายนะคะ คนบ้านเดียวกันแท้ๆเนาะนะคะ อย่าดูถูกกันหลายนะคะมอบ่แม่นเลยสมัยก่อนคุณเคยบอกอยู่ว่าคุณเฮ็ดอีหยังนะคะเฮ็ดงานหยังเฮ็ดแบบไหนเนาะนะคะ เห็นเห็นตอนที่คุณเว้าอยู่นี่ก็ฮู้แล้วนะคะ แต่ว่าก็บ่มีไผก็ว่าดอกคุณสิเฮ็ดงานอีหยังเฮ็ดงานดีหรือบ่ดีเขาก็บ่ว่ากันดอกค่ะนะคะ เขาบ่ดูถูกกันหรอกนะคะ ก็ถือว่าเป็นคนคือกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าดูถูกกันนะคะหมู่พี่พลอยเฮ็ดงานหอบเงินมาเท่าใดฮู้บ่เฮ็ดนาไปเท่าใดเฮ็ดอีหยังหลายตาไอ้อย่างเลยนะคะหมดเป็นหลายเลยค่ะนะคะไหนจะค่าเครื่องบินไปกลับอีกไหนจะค่าค่าที่พักที่อย่างนี้เขาเมิดหลายเลยค่ะนะคะเขาหอบเงินมาจำนวนแต่เฮ็ดแบบนี้แท้ๆเลยนะคะก็มีความสุขกับเขาค่ะนะคะ บินแล้วนะคะ บินกลับมาวานนี่นะคะ กลับไปก็ไปเฮ็ดงานนะคะ ว่าเป็นน่ะไปเฮ็ดงานคือเก่าน่ะพี่ว่าแต่ได้เฮ็ดตัวมีหน้าที่อีหยังว่าแต่เนี่ยเวลาเพิ่นบ่มานี่เพิ่นสิอ่าเฮ็ดเก็บเก็บหยังไว้นะเก็บไว้นะคะ เก็บไว้เพื่อวันหยุดนะเพิ่นบ่ยอมหยุดค่ะนะคะ เพิ่นสิเอาเวลาไว้ช่วงวันหยุดที่ว่าเพิ่นกลับมาเพิ่นว่าเพิ่นก็มีความสุขนะคะ เออนะคะก็ดีอย่างก็ดีใจก็เพิ่นบินกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวปีหน้าบ่แน่ว่าซั่นเด้เพิ่นบอกว่าถ้ามีถ้านั่นน่ะก็สิมาว่าซั่นเด้นะคะ เมียฝรั่งนะคะก็มีความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะนะคะอันที่แรกก็ไปก็บอกว่าเออไปอยู่ตื้อๆบ่ได้เฮ็ดหยังเราที่ไหนได้นะคะเขาก็ให้ไล่ไปเฮ็ดงานพอถึงเวลาแล้วเขาก็ไล่ไปเฮ็ดงานแต่ว่าตอนนี้เขาบอกเขาไปเฮ็ดงานมาโดนแล้วนะคะเขาก็โดนหักโดนอีหยังมาถ้าเวลาเขาออกแล้วเขาพักแล้วเขาก็ได้เงินหลายแต่ก็เฮ็ดจนเกษียณเลยเขาก็ได้หลายว่าซั่นติเขาว่าซั่นเนาะนะคะก็ดีอย่างถามว่าเขาอยากกลับมาอยู่เมืองไทยบ่เพิ่นบอกเพิ่นบ่อยากกลับนะคะเพิ่นอยู่พุ่นชินแล้วนะคะเพิ่นสิเฮ็ดอยู่พุ่นล่ะนะคะเพิ่นสิเอาแบบว่าตอนเกษียณว่าซั่นเด้นะคะเพิ่นสิเฮ็ดอยู่พุ่นน่ะเพิ่นบ่กลับดอกเพิ่นว่าเพิ่นเว้าเนาะนะคะเออก็มีความสุขคนละอย่างเนาะนะคะถามว่าโดนหลอกบ่บ่ได้โดนค่ะนะคะบ่ได้โดนหลอกดอกนะคะอ่าที่แรกเพิ่นก็ว่าแบบที่แรกก็เออว่าว่าแบบไปบ่บ่ต้องเฮ็ดหยังดอกนะคะไปอยู่กับฉันไปเฮ็ดอีหยังเฮ็ดแต่งงานแล้วอหย่างประมาณนี้พอไปฮอดแล้วนะคะอ่าอยู่โดนๆไปเรียนภาษาแล้วอีหยังเรียบร้อยหมดทุกอย่างเขาไล่ไปเฮ็ดงานนะคะแต่ว่าหมู่บอกก็ดีคือกันนะคะเขาไล่ไปเฮ็ดงานก็ดีคือกันนะคะเพิ่นก็สิได้แบบอ่า ความรู้หลายๆอย่างได้เงินได้ทองแต่ตอนนี้เขาเลิกกันแล้วนะคะหย่ากันแล้วนะคะอยู่ผู้เดียวนะคะเขาไม่ได้เดือดร้อนนะคะอยู่แบบสบายๆว่าซั่นเด้นะคะก็ดีใจก็เพิ่นมาว่านี่ได้คุยกันเนาะนะคะก็ดีใจอันนี้คือเมียฝรั่งนะคะตอนแรกก็ว่าเหมือนว่าโดนหลอกก็โดนหลอกไปอยู่นะว่าตอนนี้เลิกกันแล้วนะคะแต่ตอนนี้เพิ่นก็อ่าทำทำใจได้อย่างได้ตั้งโตได้แล้วจะมีความสุขค่ะเมื่อวานนะคะมานะคะอ่ากลับแล้วล่ะนะคะอันนี้ก็ดีใจก็เพิ่นนำเนาะนะคะเพราะว่าเพิ่นทำใจได้อีหยังได้นะคะเพิ่นก็เอ่อบ่ได้มีความสุขอีหยังอยู่แบบนี้สบายดีกว่าว่าซั่นดิเพิ่นเว้าเนาะอยากไปไสก็ไปนะคะขอให้มีความสุขความสุขกันเด้อนะคะที่ใจคิดว่าจะมีแฟนฝรั่งก็เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งจักหน่อยนะคะเบิ่งให้จักหน่อยเนาะนะเบิ่งบางทีมันก็อยู่ที่ดวงเนาะนะคะดวงดีก็ดีไปถ้าดวงบ่ดีก็เนาะนะคะก็ว่ากันจังซี่เนาะนะคะบ่ว่ากันเนาะนะคะ <laughs>